ซึ่งวันนี้ผมจะมาสอนหนึ่งแอปพลิเคชันนะครับที่เอาไว้ช่วยในการค้นหาดาวน์โหลดรวมถึงติดตั้งแอปพลิเคชันนะครับนั่นก็คือเจ้าตัว Petal Search นั่นเองนะครับ หลายคนนะครับคงรู้อยู่แล้วนะครับว่าสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ๆของ HUAWEI นะครับไม่ได้ติดตั้งบริการ Google Service มาบนตัวเครื่องนะครับดังนั้นบนตัวเครื่องจะไม่มีในส่วนของตัว Play Store ให้ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันดาวน์โหลดเกมนะครับแล้วหลายคนก็สงสัยว่าจะต้องใช้อะไรในการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันดาวน์โหลดเกม ซึ่ง HUAWEI มีเจ้าตัว HUAWEI App Gallery นะครับเอาไว้ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันดาวน์โหลดเกมนะครับบนเครื่องสมาร์ทโฟน HUAWEI นะครับที่เป็น เอ จี Phone หรือว่า HMS Huawei Mobile Service นั่นเองนะครับซึ่งตัวนี้ก็จะมีแอปพลิเคชันชั้นนำนะครับให้ดาวน์โหลดเยอะแยะมากมายนะครับซึ่งตอนนี้ก็มีให้ดาวน์โหลดมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว โดยเฉพาะแอปพลิเคชันธนาคารตอนนี้มีให้ดาวน์โหลดครบแล้วนะครับแล้วก็เกมชั้นนำก็เริ่มมีเข้ามาให้ดาวน์โหลดผ่านเจ้าตัว AppGallery แล้วนะครับผมยกตัวอย่างเช่นเกม Free Fire ที่เด็กๆหรือว่าหลายคนชอบเล่นกันนั่นเองนะครับแล้วทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็จะมีบางแอปพลิเคชันที่ผู้คนใช้งานแล้วต้องการจะดาวน์โหลดและติดตั้งนะครับไม่มีบน AppGallery นะครับซึ่งตัวนี้มันสามารถดาวน์โหลดได้จากช่องทางไหนได้บ้างนะครับซึ่งวันนี้ผมจะมาสอนหนึ่งแอปพลิเคชันนะครับที่เอาไว้ช่วยในการค้นหาดาวน์โหลดรวมถึงติดตั้งแอปพลิเคชันนะครับนั่นก็คือเจ้าตัว Petal Search นั่นเองนะครับโดยเจ้าตัว Petal Search ตัวนี้นะครับสามารถดาวน์โหลดได้จากไหนนะครับตัวนี้สามารถดาวน์โหลดได้จาก AppGallery เลยนะครับแตะไปที่ AppGallery เลยนะครับพอแตะไปเสร็จนะครับแตะไปที่ช่อง Search นะครับแล้วให้พิมพ์ไปว่า Petal Search ซึ่งตัวนี้นะครับมันเป็นแอปที่คนค้นหามากที่สุด มันจะขึ้นโชว์มาเลยเป็นแอปที่สองเป็นรูปวงกลมๆเขียนว่า Petal Search นั่นเอง ถ้าใครไม่ขึ้นมาให้แตะพิมพ์เข้าไปในช่อง Search เลยนะครับว่า P E T A L นะครับเราจะเจอเจ้าตัว Petal Search เราก็แตะเข้าไปกดติดตั้งเท่านี้เองนะครับเราก็พร้อมที่จะใช้งานแล้ว โดยเจ้าตัว Petal Search ตัวนี้นะครับเมื่อติดตั้งเสร็จมันจะมีแอปพลิเคชันอยู่บนหน้าจอเป็นสัญลักษณ์รูปกลมๆนั่นเองนะครับซึ่งตัวนี้เราสามารถ add เป็น widget เข้ามาบนหน้าจอได้นะครับโดยวิธีการ add widget ให้เรามือจีบไปที่หน้าจอกดเลือกตัว widget นะครับแล้วก็เลื่อนลงมาครับเลื่อนไปเรื่อยๆเราจะเจอสัญลักษณ์นะครับเขียนว่า Petal Search เป็นตัวแถบยาวๆให้เราแตะมาถ้าหน้าจอมีพื้นที่ว่างมันจะขึ้นเป็นตัว widget ตัวนี้มาหรือเราจะเข้าผ่านเจ้าตัวแอปตัวนี้ก็ได้เช่นกันนะครับได้ทั้งสองทางเลยนะครับทั้งตัวแอป หรือหน้า widget นะครับถ้าเข้าหน้า widget เราก็แค่แตะไปที่ช่องค้นหาแอปที่เป็น สัญลักษณ์แถบบาร์นั่นเองเราขึ้นมาเราก็สามารถที่จะพิมพ์ค้นหาแล้วก็ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้เลยนะครับนะแล้วทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็จะมีการแนะนำนะครับแอปพลิเคชันยอดนิยมของพื้นที่นั้นๆให้ด้วยนะครับเช่นตอนนี้ก็มีพวก TikTok Line นะครับ Shopee นะครับหรือว่า Mimo นะครับ by จี เอส บี ก็จะมีให้แนะนำให้ดาวน์โหลด และก็ติดตั้งนั่นเองนะครับโดยตัวนี้ผมจะลองทำการนะครับ ดาวน์โหลดในส่วนของตัวแอปพลิเคชันให้ดู เดี๋ยวผมลองค้นหาใน AppGallery ก่อนนะครับ เช่นในส่วนของตัว Messenger นะครับของ Facebook ผมต้องการดาวน์โหลด Messenger ใช่ไหมครับ ผมพิมพ์ไปเสร็จเรียบร้อยปุ๊บ มันจะไม่มีให้ดาวน์โหลดนะครับในส่วนของตัวอ่ะผมพิมพ์ไม่ถูกต้องมันเป็นตัว R นะครับ Messenger ปุ๊บ มันจะไม่มีให้ดาวน์โหลดในตัว App Gallery แต่ตัวนี้เราสามารถที่จะดาวน์โหลดในส่วนของตัว Petal Search ได้นะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับเราก็แค่แตะเข้าไปที่ตัว Petal Search นะครับ พอกดที่ไปที่ตัว Petal Search ตัวนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราแตะเข้าไปนะครับ แล้วก็พิมพ์นะครับว่า Messenger นะครับ Messenger นะฮะ พอพิมพ์ไปเสร็จเรียบร้อยแล้ว ผมพิมพ์ผิดนะฮะ Messenger อ่ะมันขึ้นมาแล้วเมื่อกี้นี้นะครับ เราแตะเข้าไป คราวนี้มันจะค้นหาแอปพลิเคชันที่เราทำการพิมพ์เข้าไปให้นะครับ มันก็เจอขึ้นมาแล้ว Messenger App WhatsApp Messenger แล้วก็ตัว Messenger อันที่ สาม ตัวนี้ที่ผมต้องการนะครับ เราก็กดทำการติดตั้งเลยนะครับ หลังจากนั้นเสร็จรอสักครู่หนึ่งเขาจะกดอนุญาต แล้วก็จะเด้ง pop-up ดาวน์โหลดให้เรา เรากดดาวน์โหลดเท่านี้เอง แล้วก็รอติดตั้ง ถ้าเราอยากดูความคืบหน้าให้เราแตะที่จุดไข่ปลา สาม จุด กดที่ดาวน์โหลดนะครับ เขาก็จะไปที่ในส่วนของตัวหน้าดาวน์โหลดให้ แล้วก็โชว์เปอร์เซ็นต์การดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็จะบอกว่ามีการอัปเดตไหม ถ้าแอปมีการอัปเดตจะฟ้องแจ้งเตือนที่ตรงนี้เลย อ่ะ เรากดติดตั้งเท่านี้เองนะครับ ตัวนี้ก็เป็นการใช้งานเจ้าตัว Petal Search ในการหาแอปพลิเคชัน และก็ดาวน์โหลดรวมถึงติดตั้งนะครับ เดี๋ยวผมจะลองค้นหาแอปพลิเคชันอื่นๆ ให้ในกรณีที่เราดาวน์โหลด แล้วก็หาไม่เจอใน AppGallery นะครับ ผมยกตัวอย่างเช่นเดี๋ยวผมจะลองค้นหาเจ้าตัว Instagram ว่าตัวนี้สามารถค้นหาแล้วก็ดาวน์โหลดได้หรือไม่นะครับ อ่ะ เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวลองไปดาวน์โหลดเจ้าตัว Instagram กันดูนะครับ กดออกไปก่อนนะครับ พิมพ์ไปเลยว่า Instagram นะครับ นี่ครับ กดค้นหา นี่มันเจอขึ้นมาแล้วนะครับ เราก็แค่กดติดตั้งเท่านั้นเองนะครับ มันก็ทำการลิงก์แล้วก็เด้ง pop-up ดาวน์โหลด กดดาวน์โหลดเท่านี้เอง แล้วก็รอ พอดาวน์โหลดเสร็จเขาจะเด้งติดตั้งให้เราเลย แล้วก็กดติดตั้งอีกหนึ่งครั้ง ก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้คือวิธีการดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน เดี๋ยวผมจะลองค้นหาแอปพลิเคชันที่บางแอปที่มีในส่วนของตัว AppGallery กันว่าตัวนี้มันจะค้นหาใน AppGallery ให้เราด้วยหรือไม่นะครับ ซึ่งตัวนี้มันจะค้นหาทุกอย่างเลยนะครับ ทั้งใน AppGallery และก็ตัว Third Party App ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เอ พี เค Pure นะครับ Aptoide หรืออะไรต่างๆ ก็มีให้นะฮะ เดี๋ยวผมจะลองค้นหาในส่วนของตัวธนาคาร ซึ่งผมใช้ในส่วนของตัว เอส ซี บี ผมจะพิมพ์ไป เอส ซี บี แล้วก็ Easy นะครับทำการค้นหา เห็นไหมครับ มันก็จะเจอแล้วว่ามันโชว์ด้านบนสุดเลยอันดับที่หนึ่ง App Gallery ถ้าตัวนี้ถ้าตัวไหนที่มี App Gallery มันจะโชว์ก่อนเป็นอันดับที่หนึ่งเลย พอแตะไปมันก็จะลิงก์ไปที่ App Gallery เราก็สามารถดาวน์โหลดและก็ติดตั้งได้เช่นกัน บางทีเผื่อเราไม่มั่นใจว่าใน App Gallery มีไหมเราหาแล้วไม่เจอหรือว่าพิมพ์อาจตกหล่นไป เรามาพิมพ์ในส่วนของตัว Petal Search แล้วเราค้นหาถ้าตัวไหนมีใน AppGallery มันก็จะโชว์ให้เรา แล้วก็เด้งไปให้เราดาวน์โหลดและก็ติดตั้งนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวช่วยในการดาวน์โหลด แล้วก็ติดตั้งแอปพลิเคชันนะครับบนเครื่องสมาร์ทโฟน HUAWEI รุ่นใหม่ๆที่ไม่มีบริการ Google Service นะครับ เราสามารถนะครับทำการติดตั้งนะครับผ่าน AppGallery ได้ หรืออีกหนึ่งช่องทางนะครับ ถ้าเราเข้าไปที่เบราว์เซอร์นะครับ เข้าไปที่เบราว์เซอร์หน้าแรกเนี่ย เจ้าตัวเขาจะโชว์ Petal Search ให้เราเลยอ่ะเมื่อกี้ผมค้างหน้าแอปไว้นะครับ เดี๋ยวผมออกให้ดูก่อนนะครับ เมื่อเราเปิดเข้ามาหน้าแรกเห็นไหมครับ มุมบนด้านซ้ายมือมันจะมีแอป Search ที่เป็นรูปวงกลม Petal Search ให้เราได้เลย เราสามารถค้นหาตรงนี้ก็ได้ ไม่ต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชันก็ได้ รวมถึงถ้าเราจะดาวน์โหลด เราสามารถดาวน์โหลดจากตรงนี้ก็ได้ ด้านล่างสุดแถบบาร์ด้านล่างมันจะมีให้เราติดตั้งใช่ไหมครับ ตรงนี้ก็สามารถกดติดตั้งผ่านช่องทางนี้ได้ แต่ถ้าโหลดจากตัว AppGallery มันจะเป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุดนั่นเองนะครับ ถ้าตรงนี้อาจจะเป็นเวอร์ชันเก่ากว่านิดหน่อยนะครับ เราอาจจะต้องไปอัปเดตอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีในการค้นหานะครับ แล้วก็ดาวน์โหลดรวมถึงติดตั้งแอปพลิเคชัน บนเครื่อง HUAWEI ที่ไม่มีบริการ Google Service นะครับ อีกหนึ่งช่องทางถ้าหาไม่เจอสามารถใช้เจ้าตัว Petal Search ในการค้นหา แล้วก็ติดตั้งแอปพลิเคชันได้นะครับ ก็คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะครับ ใครดูคลิปนี้แล้วถูกใจผมฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมนิดนึงนะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามช่องผมไว้ด้วยนะครับ กับช่อง Love Gadget นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ก่อนใครสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ